แบบฝึกหัด 7.4 นะคะ ข้อที่ 1 เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ จากรูปเป็นการแบ่งออกเป็นทั้งหมด 100 ส่วนนะคะ แล้วก็ทำการระบาย 23 ส่วนนะคะ เพราะนั้นเราก็จะเขียนแทนด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ 0.23 นะคะ เขียนแทนด้วย 0.23 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ก็เป็น100ส่วนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำการระบายทั้งหมด 78 ส่วนนะคะ เพราะนั้น100ส่วนนะคะ ก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ตัวเลขก็จะเขียนแทนด้วย 0.78 นะคะ ตัวหนังสือก็จะเขียนแทนด้วย 0.78 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เขียนในรูปทศนิยมนะคะ ข้อที่ 1 เศษ 5 ส่วนด้วย 100 นะคะ ส่วน100ก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ก็จะเขียนแทนด้วย 0.05 นะคะ ข้อที่ 2 ส่วน100เหมือนกันนะคะ ก็จะเขียนแทนด้วย 0.47 นะคะ ข้อที่ 3 0.15 ข้อที่ 4 0.39 นะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 0.20 ข้อที่ 6 0.75 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ ลากเส้นแบ่งรูปสี่เหลี่ยม และระบายสีแสดงทศนิยมนะคะ ข้อที่ 1 0.14 นะคะ ก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เป็นการแบ่งรูปออกเป็น 100 ส่วนนะคะ แล้วก็ทำการระบาย 14 ส่วนนะคะ เราก็จะทำการแบ่งรูปนะคะ เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็ทำการระบาย 14 ส่วนนะคะ อันนี้จะเป็น 10 ส่วนนะคะ แล้วก็ 4 ส่วนนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 0.73 ก็แบ่งเป็น100ส่วน แล้วก็ระบาย 73 ส่วนนะคะ แล้วก็จะมาทำการแบ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็ระบาย 73 ส่วนนะคะ ก็จะระบาย นี้นะคะ อันนี้จะเป็น 70 นะคะ แล้วก็ระบายเพิ่มอีก 3 ส่วนนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 0.06 นะคะ ก็เป็นการแบ่งเป็น 100 ส่วนนะคะ แล้วก็ระบาย 6 ส่วนนะคะ แล้วก็จะแบ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็ระบาย 6 ส่วนนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ